สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะ ก็โอ้โห นี่ค่ะหน้าบ้านก็ บ้านเสือเราจะไปอัปเดตหลังบ้านเสือกันนะคะสิ ทำ มาไม่ทัน
ย้อนแสง
อ๋อเยอะเยอะเยอะอ๋ออ๋อมาแล้ว โอ้ย
อ๋อ
แบกเสามาเองนะคะพี่เสือดูคลิปนี้นะพี่เสือ
พี่เสือไปซื้อของ
อืม
ไปเด็กต้นหนึ่งปุ๊บไปแบก
ไปที่บ้านถือช่วยหนูหน่อย <laughs> ถือช่วยหนูหน่อยถือให้หนูหน่อย
เออไป
เดี๋ยวนี้มือ
หัดทำงานออกกำลังกายบ้างจะได้ไม่อ้วน
อืม ทรง โครงสร้างเข้ามาแบบนี้ลุง
มันจะได้เฟิร์ม
มันก็ไม่อ้วนนะโครงสร้างเข้ามาแบบนี้
หนูกระดูกใหญ่ลุงหนูไม่ได้อ้วน
ไม่รับรองเพราะว่า ไม่มีการยืนยันไม่รับรอง
ยืนยันจากพ่อจากแม่เดี๋ยวพ่อแม่ไง
ใช่แม่ไม่ใช่พ่อ
โอ้ยพ่อเราก็ทรงไงคือกัน
เนี่ย
รถอะไรมาไม่เกี่ยวกับ แต่อย่าบอกนะมันหยกเสาถูก
นี่แล้วเท่านี้ เอาตัวนี้ละ
พอละไป
แค่คิดก็ตายแล้วลุงเอ้ย
ก็เงาเท่าปลายไงถ้าแบกปลายก่อนยกขึ้นก่อน
เอ้ย
ก็สองคนไหวมันก็พี่
ไปแบกในป่าเลยนะคะพี่ อ่านี่นะคะ เครื่องดูดข้าวนะคะเข้ามาในที่ทุ่งนานะคะตี คิดว่าจะมาดูดข้าวในนา
เอา จับคนละชนนะว่าผู้ใดจะไปแบกผู้เดียวได้
มันเลย นะมันจะเกี่ยว
เอาได้อยู่สองคน
ได้ มันหูใจกัน
เอาตัวได้เดี๋ยวนี้
คนหูใจกันมานั่น เพราะว่าเป็นคนหูใจนะ ต้องมายกดอกเดี๋ยวเอฟซีจะว่าให้
เอายกไม่อยู่ซอยลุงยกผู้เดียวแล้วไอ้ที่สิเว้าให้
บ่
เออ
เก็บหลัง
ไปนั่นนะไป ถ่ายคลิปแล้วตั้งกล้องหน่อยเดี๋ยวต้องยืน
มา เจ้าหน่อยแล้วก็สิเก็บหลัง
โอ้ยบ่ยากดอก ยกได้อยู่
เอาเร็วๆ เอาตัวใดเดี๋ยวนี้
ลองต้นน่ะละ
ฮะ
ลองยกดู
ยกซอยเจ้า
ยกเอาหนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอ้ยบ่ได้ดอก
หนึ่งสองห้าโอ้
ลุงก็บ่ได้ล่ะ
ได้
คอยสิยกข้างคุณลุงยกข้างพี่ตี้
บ่ได้สิเอาขึ้นบานได้อยู่ ขึ้นบาน
พยุงขึ้นบาให้ก็ได้
เดี๋ยวมาคือ
เดี๋ยวว่าเอิญมายก
อืม กลัวหลังเสียนะ
นั่น
อ๋อยโอ้โหลุง
โอ้ยเจ็บหลัง
อืม อ๋อ
คนจับไว้พอไปจับเพราะคอยกระยานเจ็บหลัง
โอ้โห เป็นเดาเสียหมดแล้ว
โอ้โหนี่นะคะ
อยากจะให้ให้มาช่วย
อืม
ไม่ให้ช่วยใช่ไหม
เมื่อ อ่า นี่นะคะห้องน้ำ ก็ ฝั่งนี้ก็จะต่อของเสือมา ฝั่งนี้ ชะอมมันบังนะตัดชะอมทิ้งนะ
<laughs> อ๋อทำทำห้องน้ำแบบเปิดวิวอย่างนี้ป่ะทำหลังคาก็ใส่โถก็แล้วล่ะป่ะ
เออ
โอ้เท่เถอะ
เทเถอะว่า โปอยากมานั่งนะเจ้าอ่ะ
ชมวิวเนาะดูข้าวคอเหลือง
อืม อืม ไปช่วยลุงขยับเดี๋ยวก่อน ไปช่วยลุงขยับแล้วก็จับกล้องให้
ๆอืมต้องจับดอก ได้แล้วมั้ง
อย่าโชว์พุงนะลุงอย่าโชว์พุง
นี่บอกเขาว่าจะมาขุดมันอันนี้บอกจะขุด
เออ
ตะอ่อนกินกาแฟสดป่ะตะอ่อน
ได้ปะ ใบตัด
โทรบอกเสือหน่อย
ใบตัดบอก
ไปตัดสิบสี่นิ้วแผ่นหนึ่ง
หลับอยู่วะไอ้เสือ
แต่ว่าไม่กินกาแฟหรอกลุง
ฮะ
ไม่กิน
ใบตัดสิบสี่นิ้วหนึ่งใบ
เอาพี่เสือเอาใบตัดสิบสี่นิ้วให้ลุงอีกอันนึง ใบตัดสิบสี่นิ้ว
ไปตัดไฟเบอร์ ตัวใหญ่อะ
ใช่ใบตัดไฟเบอร์น่ะสิบสี่นิ้วอันนึง จ้าจ้า
เอาทองด้วย
เอา
ทองด้วยห้าบาท
อืม
โอ้ย วางสายไป
ทองคำด้วยห้าบาท
ทองหนักห้าบาทนะ
เอาไหมทอง เอาแล้วบาททองด้วยห้าบาท เขาสั่งให้ เขาจ่ายแล้ว
<laughs>
เขาไปซื้อของ
เอาดีซื้อให้ดิ
เออ เอา
ถามว่าใครซื้อให้ก็เขาไปซื้อของอยู่ก็สั่งไปแล้วเขาก็เอามาให้
เออ <laughs>
อะไรจ๊ะ เป็นลื้อลื้ออันนั้นมาถิ่มอยู่นี่นะ อุ้ยโอ้ย ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะตั้งออน
จับไม่ได้เอาแล้ว
ลุงพล
คือได้กินไอติมเนาะแบบนี้
ทำ ครัวนะคะทีคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ